Happy birthday to you
เฮ้ยเอาให้ดับเอาให้ดับเอาให้ดับ
แย่งซีนอีกแล้ว
เป่ากัน
แย่งซีนทุกปีเลย
น่าพุ่งมาก่อนเลยดีลูกเออช่วยกันช่วยกัน
เป่าก่อนเลยเหรอ
Happy birthday to you. Happy birthday.
โอเค สวัสดีครับ วันนี้วันเกิดอนาโอ้ยพ่อก็เตรียมกล้องอยู่ เขาจุดเทียนกันแล้วเนี่ย มาแล้วมาแล้ว
เค้กธรรมดานะ
เอาพ่อมาแล้ว
ฮะ
ไม่ใช่เค้กธรรมดานะเค้กออเลต
มา เอา อ่าเค้กโอเล็กลูกอ่ะโอเคแม่เข้าใจแล้วลูก
เค้ก
นาไปอยู่คนนู้นอนามอยู่นู้น
เหมือนเมื่อวานนี่เลยเนาะ
อ่ะ
เอามามา
ปิดปิดแล้วนะ
อ่ามาลูกมา
อ่าปิดไฟแล้ว
มันเยอะไปไหมเนี่ยถามจริง
ปิดไปแล้ว
เออนั่นดิ
เค้กออเลตอย่างสวย
เดี๋ยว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 
อุ้ย
เลย
ถ่ายวิดีโอให้หน่อยสิ
อุ้ยโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ อ่ะแม่บีถ่ายอยู่
เดี๋ยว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 
ฮะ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 
โอ้ตายแล้ว
เอาเอาเอาทำไมมันไหม้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยจะเอาวางได้ล่ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาแค่นี้แหละ
อ่ะอ่ะ
เว้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำตาลปีกปีกไม่เว้ย
ข้างนี้เลย มันเยอะเกิน
ปีกไหม้แล้วนะ
เอาใหม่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 อ่ะอ่ะอ่ะ
เอายังไงล่ะ
น้ำตาลปีกจะไหม
มันจะไม่ไม่แล้ว
เอามาร้องเพลง โอ้ย
ตลกอ่ะ
จะไหม้ก่อนกิน
โอเคยัง
อ้าว เริ่มได้
Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
Happy
เป่าให้หมด เป่าให้หมด เป่าให้หมด
ไอ้ ไอ้อะไอ้อะไอ้
โอ้ย
เอาแล้วก่อนแล้วมันจะไหม้จะไหม้มันจะไหม้เป่าอีกเป่าอีกโอ้โห
โอ้โอเล็กหน้าไหม
เห็นน้ำตาลด้วย
ไหนอุ้ยไหม้เลยเนี่ยเนี่ยโอ้เล็ดปีกไหม้
โอ้โอเล็กเป็นบ้า
เขียนเยอะเลย
โอ้ย
เทียนนัก
โอ้ยครับ
น่ารักมากเลย
น่ารักมากเลย
อ่ามา
ออเลตตัวน้อยเลยใช่ไหม
เออฮะ
ทำไมนี้ทำไมนี้ไม่มีล่ะทำไมอันนี้ไม่มีล่ะ
ขับรถไปเองเลย
โอ้โห
อ่ะอันไหนลูกอันไหนจะกินอันไหนก่อน
จ้า
หัวหัวคอ
หัวเลย
ตัดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอารอบรอบๆเค้กนี่ก่อนไหมเอาโอเลตเอาออกไปข้างนอกก่อนไหม
มีดอะ บอกว่ามีดมาพี่ทันเอามีดฟังแล้วนะ
ไม่เอา นะมันไม่เอา
อ้าวตายละก็อีโต้ละสิเนี่ย
ไม่เอามันนะมัน
ฮะ
อุ้ย
สวย
แล้วแล้วอนาจะกินอะไรก่อนลูก
จับหัวไป
กินโอเล็ตก่อนไง
กินโอเลตโอ้โห
อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามา
โอ้โอเลตก็สวยนะแกกินก็เสียดาย
ลุงมิงรออยู่ enjoy ขนาด
ดูดิ หอมหน้าดูเลยนะ
แต่แต่มันบอกว่าอันเนี้ยมันก็บอกค่อยอร่อย
อร่อยได้ไงล่ะ
อร่อย
เท่าไหร่นะ
อ้าว
หอมมากเลย
ก็สวย อ๋อสวย
เออ
ก็สวยเน้นสวย
กินเลข
ยาย นี่เราพี่ทานโบกมือ
กินขอกิน
อ่ะลองดูสิ
ให้ยาย
เลขด้วยได้ไหม
เออ
เอาดาวใหม่มาแล้วนะ
เอ้าก็อยู่กับลูกสิ
อมอมได้ไง
เอ้า
เดี๋ยวไปเอา
หน้า
แล้วกล้องอยู่
ที่
ยาย
ตรงไหนเออก็มาอยู่กับลูกก่อนแล้วมาถ่ายไม่ไม่เป็นไรเอามีดตรงนี้แหละมีดนี่แหละเอามีดนี่แหละไม่ต้องเดินไปแล้ว
ถ่าย เดี๋ยวไปเอามีด
พี่ทันเข้าไป พี่ทันเข้าไป
โอ้
เข้าไปเข้าย้ายเข้ามาย้ายเข้ามา
เอามาทำเหมือนหนักอืม
เมียว
ทำเหมือนหนัก
เมียวเมียวยายยายอยู่ไหน
อืมอืมยายยาย
พี่เอายายมาเต็มจอดิ
เอา ก็ทำเอาไม่หนีแหละ
กดตรงยาย
ไม่ใช่มันหล่น
เออเฮ้ย
หึ
นะเทียบไม่หนาว
อ่ะ มา อ่ะ
ได้ไหมได้ไหม
มิ่งเถอะเข้าไปหน่อยเร็ว
ได้ไหม
มิ่ง
อ่ะเสียบ
มิ่งเถอะเข้าไป
อบอุ่นน่าดู
ไม่ได้อีก
เบียดกันน่าดู
อ่ะ
อร่อยดี
อร่อยดี
อร่อย
เอาลองชิมดูสิลูก
ลองกินดูสิ
ถ้าแมวมาล่ะ
อ่ะอ้ำดิ
อ่ะ อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืออือ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อือ
ทำไมอ่ะบอกบอกชอบว่ามันมันเปรี้ยวหรือเปล่า มันเปรี้ยวใช่ไหม
อืม ออกเปรี้ยวอยู่
งั้นก็อย่าเอา เอาเอาเฉพาะไอ้นี่
เอาเลยพอเนี้ย
อืม
กิน
โอ้ยกินน้ำตาลเลยนะ
ลองชิมดิมิ่งลองลองชิมดิ
ที่มิ่งอร่อยไหม
เออมิ่งกินตึกเข้าไป
เป็นไงตึก
ก็มีเด็กด้วยกันนะ
อร่อย โหตึกร่อนหมดแล้ว
ตึกอยู่ในปาก
มิ่งอร่อยไหมอร่อยไหมมิ่งเกิดพรุ่งนี้ไปเลย
ฮะ
ได้กินอีก บอกแม่ขอเลื่อน
เลื่อนเข้ามาหน่อย
มิ่งกินสองวันติดเลย
อันนี้อันนี้อร่อยลูก อันนี้อร่อย
โอ้ยโอ้โห
เสียบ
โอ้โหโอ้
มันก็จะเสียบถึงหัวเลยเลย เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้
บอกอันกับหัวรุดแน่
ลวดเหรอ
บอกอันมันกระดกกระเดกกระดกกระเดก
โอ้ใช่ใช่เป็นลวดแข็ง
โอ้ ลวดแข็งเลยลูกดึงไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ต้องทำหรอกนี่มันกินไม่ได้ใช่ไหม
อืมเป็นน้ำตาลก็กินได้เหมือนกันแหละ
กินได้อยู่มั้ง
อ๋อมันปั้นมา
กินได้ทุกอันแหละ
เออเพราะว่าเนี่ยไหม้กับกินน้ำตาลไหม้เลย
อันนายา โอ้ดึงไม่ออกเลย
อืม
เทียน
ได้เหมือนกัน
ห้ามกินของหนูนะ
โอ้เหนียว
นี่ก็ได้เหรอ
กับน้ำตาลไหม
ก็ได้ค่ะ ได้
ได้อืม
อ่า เอาเหรอ
หนึ่งทีเลย
ได้หมดอ่ะ
ขอจับด้วยได้ไหม
โอ้ยอย่ากินนี่นะ
ได้ได้ได้
<laughs> โอ้โห
โหถ้าน้ำตาลกินไม่ไหวก็ไม่ต้องกินก็ได้
อร่อยมั้ย
ตรงนั้นไม่ต้องก็ได้พี่กิน
ไหนดาวล่ะ
อร่อยเนาะ
มันเหนียว
อืม
ดาวก็อยู่
ไม่ต้องกินหรอก
นี่ไงดาว
อร่อยไหม
ดาวไม่รู้แหละ
โอ้โห
มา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 กิน
อ๋อ
แข็งกระปกเลย
ได้ไหม
อุ้ยหักได้ด้วยอ่ะ
ตัวอะไร
โอเลดไง
อาชอบไหม
หือ
แต่มันไหม้แล้วนะ
อืม
แค่เอาแค่เอา
เอาเข้าตู้เย็นได้ไหมพรุ่งนี้ให้กินใหม่
อืมอืม
เข้าตู้เย็นไว้
โอ้
กินเอาจาน
ไม่กิน
พอแล้วอะ
มาให้น้อยก่อน
น้ำตาลได้ไหม
เอาก็ไม่ต้องกินก็ได้
ไปล้างข้างนอกก็ได้
แข็งโป๊กเลย
กินกับน้ำตาล
น้ำตาลเขาเอาไว้สวยงาม
ไปล้าง
เอาจริงๆกินได้แต่ข้างในเนี่ย
นั่นอะไรลูก จับอะไรอ่ะ เอาตกลงมันกี่บาท
ฟังหน้าโอเลดดีเหรอใช่ไหม
กากาต้องเอามาเขือบนี่ค่ะจะเติม
นี่นี่นี่ตัวเออันนี้ผิด
งานจ้างอยู่
ตัวเอ
หน้าเว็บยังบอกเลย ไม่รับงานด่วน ต้องพี่
มา โอเค
อนนาคะอนนาห้าขวบแล้วนะคะ
ใช่แล้ว
ขอให้แข็งแรงนะลูกนะ ขอให้เป็นเด็กดีของแม่นะ
แข็งแรง ขอให้แข็งแรงมาก
อืมพูดอะไรให้เชื่อฟังนะ
ๆก็พอนะ
หือ
แล้ววันนี้ก็ happy ending กัน เดี๋ยวต้องไปซ้อมจักรยานต่อ
อ้าว เขาเรียกว่า Happy Birthday ต้อง Happy Ending ด้วยเหรอ
ก็จบด้วยดีไง
อืม
จิมมี่พูดอะไรกับน้องหน่อยอวยพรน้องหน่อยขอให้น้องเรียนหนังสือเก่งๆก็ได้ เอาพูดหน่อย
พี่ไม่งงอยู่
ไม่มีอะไรจะพูดเลย
โอ้ไม่มีอะไรจะพูดเลย
เอาก็บอกว่า ขอให้สวยๆ
อยากเล่นด้วยกันอ่ะ
ได้ไหม
อวยพรน้องหน่อย
อ่าเอาหน่อยเอาสักคำหน่อยมา
ฮะ
เอาเอาหน่อย
ได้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 
เออเอาสักหน่อย
ให้ให้ให้
ของ
ให้ให้ให้อยู่
อืม
ให้อยู่ให้อยู่เอา
เออ เดี๋ยวเราจะไปซ้อมจักรยานแล้วนะคะ
ใช่วันนี้ก็
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
อันนาห้าขวบแล้วนะ